Good.
สวัสดีครับผมวันนี้มีคนมาท้าตีกับผมอีกแล้วนะฮะ
สวัสดีครับ
ผมยังเล่นโกเหมือนเดิมฝั่งนู้นนะ
นารุคามิครับ
บายสต็อปนะฮะเชิญ
คนเดิม คนเดิม
คนเดิม
เพิ่มเติมคือเล่นนารุ
จัดไปจัดไป
ยืมยืมเอ็กเซลด้วยนะครับ
ได้ครับ ขอหมอกการ์ดไว้
ชิบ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 
ใบเดียว
เป็นหนึ่ง เป็นใบเดียว
เปลี่ยนใบเดียวแล้วแตกตลอดเลย
เฮ้ย โอ้โอ ไม่เอาแบบนี้สิ
อ่าคนเผาบอร์ดกับคนสร้างบอร์ด
คนหนึ่งสร้างคนหนึ่งเผา มา
ใช้ได้เริ่มก่อนจัว ไรดออันดอจบแล้ว
เป็นต่อไลดู จัว
ได้
แปดพัน
ไอ้การ์ดเข้ามาเลย
เช็คฟอนต์
เฮ้ยฟอนต์วิเวียนไว้มันต้องเป็นวิเวียนสิ ลงตี
ไม่กาดไม่จำด้วยเหรอ
ไม่จำจำทำไม
โอ้ยนก
ดูเทนเคไปตรงนั้นแหละ
ผ่านนะ
อืม
ตรอ โอ้ย เยอะไป ได้แค่สอง
ได้
เก้าพัน
เข้า
คือ
เอ้ยมีคงมีขี้มีฮิว
เฮ้ยหิวเฉย
โกงเกินจัว เอ่อเอเซล
คนหนึ่งสร้างคนหนึ่งเผา มา
อ่า ย้ายก่อนนะฮะ
เฮ้ย คุณต้องเริ่มด้วยซ้ายไม่ใช่เหรอ
เอ่อ สบาย ผมอยากใช่ใช่มันต้องเริ่มด้วยซ้ายนะครับตามกฎ
ใช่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 
เอาไงดีวะ
เฮ้ย แห่มาเยอะระวังตกทิกนะ
สองใบ ตีก่อนอันนี้มีโซนิดหน่อยมีโซไม่หมดบวกสามพัน
ตีฮิตมีอะไรไหม
ไม่มีครับสิบสอง
โอ้ย
ไม่มี ยี่สิบสองครับ
โอ้ย
ไม่กาดสินะไปยี่สิบแล้วก็แป๊บนึงคิดก่อนคอไหม คอไหม ไม่ขอไม่ขอ ไม่ใช่
เข้ามาเลย
เอเซลดอ
คีพลังมึงจะมาเหรอ
จบแล้ว จบแล้วจบแล้ว
มันจะรอ ไล
ไร
เอ็กเซล คิวบอกว่าเมื่อลงสนามคาร์บาหนึ่ง
อืม
บายรายการฐานะของคุณหนึ่งใบ มาเก็ตสองมา ตอนนี้บวกสามพัน
น้องไปไปดีแล้วนะ
ไป เอามาให้หมด
ว่ายนะ ผมหนีกันเขาเขาจะมาเผาบอร์ดผมแล้ว
ตึ๊ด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  คิดแบบ ลงคาร์บาหนึ่งขอใบหนึ่ง
ใหญ่ อ๋อเฮ้ยไปแล้ว
เฮ้ยตัวสมบัติหายไปไหนหมดวะให้ตายเถอะ
ไม่รู้ไม่รู้
แท็ก
มา โฮ้ย
ไปเลยตัวนี้สิบเจ็ด
สิบเจ็ดงั้นเหรอคิดเดียวสินะเข้าแล้ว
ใช่ นก บอด
ฟอนอ ฟอนอวู้
ยืนเท่าไหร่อะ
ยี่สิบสองครับ
ตีไม่เข้าอ่ะตีไม่เข้าก็แย่แล้วยี่สิบสองโทษ
ฮ่าฮ่า โอ้ยยี่สิบสองเข้าอยู่เลย ว่าเอ้ย อ่ะเอาไปหมื่นนึง
ผ่าน
โอเคของฉันจั่วการ์ด
ยืนโง่เลย
เอ่อผมจะทนได้ turn ไหมเนี่ย
เอาแล้วผมจะโดนแห่แล้ว
turn แล้วกัน สักกันบอล
เฮ้ยโดนแห่แล้ว
ตัว โอ้ยจั่วอย่างนี้ก็ไม่เอา
ทิกเกอร์ไปไหนหมด ไม่ตายเถอะ
โอเค
โอ้ยมาตีคอด้วยโอ้ย
ใช่ บาสบวกหมื่นหนึ่ง
โอ้ย
เมื่อเข้าสู่สนามด้วยค่าคอร์สหรือความสามารถไม่ไม่ได้ปวดมันไม่ง่ายขนาดนั้น
เอ้า
มันไม่ง่ายขนาดนั้น นี่ไง
ทำไมเขาไม่สเปรย์มือมากันนะ
ไปยี่สิบ
ยี่สิบ
ใช่ยี่สิบเท่านั้น
สามสอง
สามสองสินะ
สองได้
ได้ โตร
โอ้ย
ยี่แปดพลังกาเลต อันนี้บวกหมื่นจริงละ
เฮ้ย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 ใจเย็นนะ
เอ่อ
สิบแปดยี่สิบแปด
ยี่แปด
ยี่สิบแปด สิบยี่สิบเจ็ดสามเจ็ด
เจ็ด ไป
เท่าไหร่
สิบ เจ็ดบาท บวกห้าพัน อ๋อเครื่องร้อนเอ่อมันจะเป็น
สิบสองยี่สิบสองยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบสองยี่สิบเจ็ดแป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บทำท่าอยู่
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ทิ้งมือลงมาสเปรย์สเปรย์เพื่อนการิต เวฟ
การเลยบวกหมื่น
คาร์บัส โอ้ยพลังตี
อันนั้นยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
intercept
ตี
เฮ้ย
สามพันสิบสอง เดี๋ยวหน่อย
แวะ แวะมาอะไรทางนี้เราไม่เอา
สิบแปด
เฮ้ยเฮ้ยไม่แวะไม่แวะ
จบแล้ว
หวงหวงหวง เทิร์นรอ ไล่
อ้า
จะอาทำไมเรียกการเยอะชิบหาย
กาเลต
เอามาไปหนึ่ง
เอาไป
โอ้ย
อ๋อลืมลืมไปหลอนญี่ปุ่นนะฮะมันจะมีตัวที่บาสระเบิดแถวหน้ายังไม่มานะ
skill ยังยังยัง มาถูกไล่ทับ
ยังนะยัง
คอ
โอเคโอเค
แวนบวกหมื่น
ได้ได้
ยังยังคุณยังใจเย็น
ได้ได้
โอ้ยให้ตายเถอะมือจน
ทำอะไรได้มั่งยิงอีกแล้ว
คาราบาสหนึ่งโซบาสหนึ่ง
ยิงใคร
ยิงยิงแถวหน้าหนึ่งใบยิงมันเนี่ยเดี๋ยวมันคอเพื่อน
ใคร โอ้ โอ้ย
skill เมื่อเกิดการยิง
นก
นก
นกตำนาน
นกสองตัว
บวกพลังไหม
บวกเข้ามาจาก skill
จัดไป โอ้ยเต็มไปหมดเลย
ผมทิ้งมือสามสี่ใบไม่ได้
ไปเลย
แวนตียี่สิบสามสามสาม
กี่ ลุกได้ไหม
ไม่ลุกลุกไม่ได้ไม่มี skill ไม่มีคอร์ส
เอาเหรอเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย ลุกไม่ได้ใช่ไหม
ใช่คอร์สมันคือการทิ้งมือเอ้ยเลือกใบเดี๋ยวนะ รัฐบาลหนึ่งใบ
หน้าดิ
เฮ้ยแต่ผมทำสิ่งนี้ได้
ทำอะไรอ่ะ
รัฐบาลหนึ่ง
บอกว่า
บาย
เลือกสินะ
ใช่ผมเลือกบายบายมัน
ไม่เกียร์สอง
จากนั้น อ่าบายเอ้ยเออบายแถวหน้าถูกแล้วจากนั้นทิ้งการ์ดบนมือตามจำนวน rear guard ของคุณเมื่อจบ battle stand มันไม่มีไปสามสาม
เข้าเข้า
first check second check
เฮ้ยมันเช็คลงหลุมเลยว่ะของจริง
ไม่เลย
เช็คไปรอรอรอเลยลงหลุมอะ
รอลงหลุม
ยี่สิบสามแวน
รอ
ยี่สิบสาม
รออนาคตอันมืดมิด
เออตัวนี้ตะกี้ใช้ skill ใช้ ลืมไปมันต้องบวกหมื่นด้วยที่ลงมาคาร์บัสหนึ่งสวัสดหนึ่งบาย
skill คือ ได้ อันนี้คือยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
น่าจะต้องการก่อน เดี๋ยวคนอื่นน่าจะแรงให้สองหมื่น
อันนี้ไม่บวก อันนี้สิบเก้า
รับดอ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ดรอดอดอเท่าไหร่
ฟาดนี่
กันเลยเหรอเท่าไหร่
เออสิบแปดยี่สิบแปด
ไม่เฮ้ยยี่สิบแปดเท่าไปดิตายดีวะ
เอ้ยตายไปผ่าน
แต่ของฉันจั่วการ์ด
จะตายแล้ว
ไปเลยราชสี
จะตายแล้ว
ผู้เล่าร้อน เอเซล
โอ้ย
เลือดเหลือ
เออต้องเป็น
เลือดเลือดเหลือสอง
ว่าขอเลขพัสดุชัดๆหน่อยได้ไหม
เลือด เลือดเหลือ
เลือดเหลือสองโดนอีกสองดอกตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
ไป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 
ใจเย็น โอ้
พึบพับพึบพับ
โห
เบอร์ยังวะ
ไม่มองไม่เห็นอะ
เบรฟ
เฮ้ย เบฟเฉย
เบรฟอีกแล้ว
กูเลยบอกว่ามันได้สุดแค่
ไม่เอาดีกว่าอย่างนี้ดีไหม
มันจะมาไหม
ตกคิวตกคิวตกคิวเถอะขอร้อง
มองไม่เห็น
เออออกมาดิโอ้ย
ซูมไม่เห็น
ก็แค่ซูม
ว่าความมาไป
ซูมก็จบแล้ว
ไปเลย
ไม่กาด
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีโอ้
ตี
เท่าไหร่
สิบสอง
สิบสอง intercept
สิบห้า
intercept
สิบห้า
การ์ด
ยี่สิบสอง
คิว trigger ไปไหนหมดวะ
เบรฟ
โอ้โห trigger หายหมดเลย
ไม่ไหวแล้ว รับมือ โอ้
พี่ปอผมโดนเก็บบอกว่าขอเลขพัสดุชัดๆ
โอเค